ดีใจค่ะ
แล้วเงินส่วนนี้จะเอาไปทำอะไรเอ่ย
เอาไปไว้ให้เด็กใช้ในการศึกษาค่ะ
อ๋อครับผมแล้วนักเรียนจะเอาไปทำอะไรลูก
ซื้อชุดนักเรียนนี่แหละครับ
ต้องขอขอบคุณคณะ คุณครูของโรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษา และคณะกรรมการที่มอบเงินทุน สองพัน บาทให้แก่นักเรียนให้กับให้แก่ครอบครัวของเรา ที่คิดว่าตอนนี้กำลังลำบากเหมือนกันค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรัฐบาลที่ได้ช่วยเหลือเงิน สองพัน บาท ให้แก่เด็กให้แก่ลูก เพื่อเป็นการศึกษาจะได้ช่วยเหลือค่าเน็ตอินเทอร์เน็ตบ้าน และก็ใช้จ่ายในครอบครัวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรัฐบาลและ โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษาที่มอบเงินเยียวยา สองพัน ให้ครอบครัว ช่วงนี้ช่วงโควิดไม่มีรายได้อะไรเลย แม่จะนำเงินนี้ไป จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตและใช้จ่ายในครอบครัวขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกขอบคุณและภูมิใจค่ะที่มาเยียวยาและช่วยเหลือ
โอเค
ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะนักเรียนแล้วนักเรียนจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างเนี่ยช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ไปทำอะไรได้บ้าง เอาไป
ใช้จ่าย
อ่า
เติมเน็ตเติมออนไลน์ในการเรียน
เรียนออนไลน์เนาะเรียนออนไลน์ด้วยนะครับแล้วยังไงก็ต้องเข้าเรียนด้วยนะครับเนาะเงินก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัวซื้อกับข้าวกับปลาอะไรด้วยนะครับเนาะก็ก็เอาใช้เงินให้คุ้มค่านะครับนะฝากฝากผู้ปกครองกับนักเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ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 
ก็ต้องขอขอบคุณไปยังรัฐบาลนะคะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขตลอดจนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะและ ต้นสังกัดในจังหวัดก็คือสำนักงาน เขตพื้นที่ การศึกษานะคะพิษณุโลกอุตรดิตถ์มาณโอกาสนี้ขอขอบคุณค่ะ